ทำไมยาเยอะจัง จะเป็นอันตรายไหม ในผู้ป่วย HIV ที่ภูมิยังต่ำ วันนี้หมออยากจะมาชวนคุยค่ะในเรื่องที่สำคัญในห้องตรวจสำหรับผู้ป่วย HIV ที่เพิ่งจะเข้ารับการรักษาในครั้งแรกๆ บางรายจะมีปริมาณ ซี ดี สี่ ที่เข้าเกณฑ์ต่อการได้รับยาป้องกันการติดเชื้อฉวยโอกาสค่ะ ซึ่งแพทย์ก็อาจจะพิจารณาให้ยาต้านไวรัสและยาป้องกันการติดเชื้อฉวยโอกาส หลายคนก็จะมีข้อสงสัยว่าทำไมจำนวนยาเยอะจังเลย จะเกิดอันตรายจากยาไหม หมอเข้าใจความกังวลของหลายๆคนนะคะ แต่อยากจะให้พิจารณาร่วมกันค่ะว่า ถ้าเราไม่รับประทานยาจะมีอะไรเกิดขึ้นกับสุขภาพเราบ้าง เช่น ถ้าเราไม่รับประทานยาต้านไวรัส HIV เรามีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อฉวยโอกาสนะ แต่ถ้าเรารับประทานยาต้านไวรัส HIV ตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอตามที่แพทย์แนะนำ ภูมิคุ้มกันของเราก็มีโอกาสจะฟื้นตัว และเราก็มีโอกาสที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีอายุขัยได้ใกล้เคียงกับคนปกติค่ะ และที่สำคัญ บางครั้งอาการที่เราสงสัยว่าเป็นจากยาก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นได้ด้วยค่ะ เช่น จากการติดเชื้ออื่นๆ หรือการกลับเป็นซ้ำของโรคติดเชื้ออื่นๆที่เราเคยมีอยู่เดิม แล้วกำเริบขึ้นในช่วงที่เราภูมิคุ้มกันต่ำลง หรืออาจจะเป็นผื่นที่เกิดขึ้นจาก HIV เอง เช่นผื่น พี พี อี เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นหมอแนะนำว่าถ้ามีอาการผิดปกติเกิดขึ้น หมอแนะนำให้รีบพบแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่เป็นประจำ เพื่อวินิจฉัยแล้วก็รักษาให้เหมาะสมในแต่ละบุคคลค่ะ